กินหลายจนมันแก่อันนี้นะ โอ้ ขนาดปลูกซ้ำนี่ก็ยังได้หลายเติบเนาะ กำ 10 บาทเลยเด้นั่น
นั่นล่ะ ซ้ำนี่ล่ะ
นั่น
บ๊ายบายค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สนใจกล้องแน่เลย
สนใจนี่ เห็นว่าก็ได้มาดให้
บ่ได้สนเลยได้ดิมึงเนี่ย
<laughs> เอา เลียวว่าไง โอเคครับ
ตั้งไฟเฮ็ดไว้ ขึ้นไปอาบน้ำก่อน
บ่าวเพชรกันสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งชีวิตประจำวัน
พักโคตรหยาบ
สวัสดีครับ อากาศดีๆ ยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย วันนี้ไม่มีลมเลย ลมนิ่งโคโลเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังครับแม่
โอ้ย ชมสวนผักพี่น้อง
ทักทายพี่น้องดูครับ
น้องนานี่ก็ได้ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม เบิ่งนี่แปลงผักข่อย ข่อยสิปลูกผัก
โอ้ วันนี้ก็ย้ายผักวันนี้นะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ ขุด ตกลงบักเขือเรียนนี่เสียน เอาออกบ่ก็เอาบักเขือเจ้านี่
บ่ ไว้หั่นละ
บักเขือ บักเขือธรรมดาเนาะ บักเขือบ้านเนาะ อันนี้เนาะ
สิไปซื้อปุ๋ยมาใส่อยู่ มันอยากเหลือง ปลูกผักต้องใส่ปุ๋ยได้พี่น้อง อันนี้ขนาดผักนี่ข่อยแช่น้ำไป 3 มื้อแล้วนะ ดินมันแข็ง
ดินแกนแห้ง เจ้าสิปลูกอีหยังนั้นผักตัวนี้
ปลูกผักคะน้า
อ๋อ คะน้ามันยังอันหนาอยู่ติอยู่หั่นน่ะ
แม่น ต้องขยายมันจั่งได้กิน
เอาพาพี่น้องไปเบิ่งอ่านผักเจ้าดู อันเจ้าขยายมามื้อนั้นเป็นไดงามส่ำใด
มา
ขอถ่ายให้ก็ได้ เจ้าไปนั่งเล่นเบิ่ง เออ
นี่พี่น้อง กำลังงาม กำลังติดแล้ว ตั้งสะงอกสะแงกแล้ว
เออ มันขนาดนั้นเนาะแม่เนาะ
3-4 วัน
แต่มีมดแดงเด้อระวัง มดแดงยังก็มากันไฟ
ไปซื้ออัน ขี้งัวมาใส่
งามเนาะพี่น้อง ข้าวเดียว
ปุ๋ยเขียวนำ ซื้อปุ๋ยนำ
บ่แม่นเป็นน้ำมันมีอันนี้ติแม่ เป็นน้ำมันมีอันเฟี้ยงเจ้านี่บ่ มันอบอันความชุ่มชื้นอะไรตลอดเนาะ มีผลดีกันเนาะ
หดมันต้องสามเทื่อ
อันนี้มีดเพิ่นน่ะ บ่แม่นลืมบ่ตินะ เอามีดเอาไว้นี่ อันนี้แม่นมีดบ่น่ะ เออ โอ้ พี่น้อง อันยอดที่เจ้าเด็ดแต่มันขึ้นมาแทนที่อะไรแม่
ต้นน่ะบ่จักเทื่อ
<laughs> ต้นนี้พี่น้องก็งามคือกัน เอาผักเจ้ามีอันใดเนี่ยงาม พาพี่น้องไปเบิ่งไป
มะเขือกับหญ้าห่มอีกละ สิเสียหญ้า โอ้ ขี้คร้านดีพี่น้อง
เออ เดี๋ยวคอยเฮ็ดไป
หญ้านี่ขึ้นไวๆ เนาะ
ขึ้นไว เฮ็ดนำกันนี่ล่ะ
ข้อยขี้คร้านแล้วข้อยถอนถิ่มไปเลยบัดนี้ แต่เบิ่งเด้อ ข้อยถอนแล้วข้อยก็ขุดแปลงผักไปเลยบัด
ใส่ต้นกล้วยเจ้า
ผักอันนั้นข้อยก็ต้อง มันก็ขึ้นซอยเนาะ สับถิ่มไปแล้วก็เลยหดเอาเลยซะ หาเทื่อขึ้นได้คั่นสมผักย้อน นี่มาเบิ่งค่ะ ผักคะน้ากำลังสิขยายออกนี่นะ พอดีเราได้คะน้าหนึ่งพอดีนี่ กำลังแตกกออยู่
งามเนาะ
กาดหิน บักถั่ว มาเบิ่งบักถั่วสิ
เออ อันนี้ยังหนาอยู่เลยพี่น้อง เบิ่งดู ยังหนาอยู่เลยนะแม่เนาะ
เก็บเอากระเด้อบักถั่วนี่
เอาถั่วไปตำสดๆ ก็ได้แม่ เออ พี่น้อง เบิ่งดู ได้กินเลย ได้ผลผลิตเพิ่นนะ
แก่แล้วมันแก่แล้วเด้อนี่ตัวนี้นะ
เออ เอาไปตำเลยแม่ ตำสดๆ จากต้น
ไปกินกับเฝอต้มกับเปียก
แม่ก็ได้กินยอดนี่ดีแหละเนาะ มึงเนี่ย อันพี่ออกหมดแล้วพี่น้องเว้ย อันนี้จนแก่จะว่าเอาไปกินหลาย ทั้งพี่
ไว้หั่นนะ ไว้เฮ็ดแนว
โอ้ หลายเติบเด้อพี่น้อง มึงดู มึงดู คนน่ะ พอดีมีเคียงหัว มันขึ้นน้ำเคียงหัวเลย อันนี้ก็ใบส้มลมเด้อพี่น้อง เลยบ่เอาออกเนี่ย อันนี้ก็คือมันใบส้มลมไว้ใส่ต้มไก่ต้มปลาก็ได้ ต้นหุ่งสองต้นน่ะคือว่าตายอยู่ได้ล่ะนี่ ยังยั่งอยู่สองต้นนี่นะ อันนี้
ยังให้มันยังค่ะ เออ ตาย ปลูกบ่ได้ บัดนี้ก็เซาปลูก ค้านปลูกแล้ว เบิดเงินบ่แม่นน้อยซื้อต้นหุ่งนี่
ได้หลายเติบใส่ชั่วด้วยแม่
เฮ้ย อันเฮ็ดกินกับเฝอ
เออ
ต้มข้าวเปียก
นี่กำลังออกอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอันนี้เพิ่นบ่อันกินหลายจนมันแก่อันนี้นะ โอ้ ขนาดใส่ปลูกซ้ำนี่ก็ยังได้หลายเติบเนาะ กำ 10 บาทเลยเด้นั่น
นั่นแหละ ซ้ำนี่แหละ
นั่นแหละกำ 10 บาท
โอ้ย นี่ 10 บาท นี่ 10 บาท นี่ 10 บาท
<laughs>
ถั่วฝักยาวปลอดสารพิษ หวานนะปลูกเอง
นี่แม่เบิ่งอันนี้พี่น้อง เอาเบิ่งอันนี้ อันนี้เพิ่นน่ะบ่ได้กินอะไรจนเอาไว้เอาแนวบ่อันนี้
เดี๋ยวมันขยายออก กินเบิด กินหลอดนี่เบิดก่อน เดี๋ยวปลูกใหม่
จะสิปลูกเลี้ยงมาพี่อีกติแม่
ปลูกแคมหัวมันขึ้นหัวนี่
เออ พวกนี้ปลูกเลี้ยงมานี่เลยพี่น้อง ต่อไป ใส่ให้มันเข้ากันกับใบส้มลมนี่เลยเนาะ
ไปเบิ่งผักกาดนี่
ไปเบิ่งผักกาดก่อนพี่น้อง
หญ้าเนาะ กินไว้ให้มัน
แต่ต้นกล้วยนี่รอดแล้วเนาะ ต้นกล้วยเนาะ ปลูกง่ายอยู่ต้นกล้วย ต้นทุเรียนคือบ่ปลูกง่ายคือต้นกล้วยนี่เนาะ
หญ้าพี่น้อง
มันก็ระวานผักกระเดาแม่นี่แม่พี่น้อง คือเห็นบ่เนาะ
จักสิรอดบ่บุญ
เอามันก็รอดได้แหละ มันก็คือยังออกยอดออกหยังหมดแล้ว หมากต้นบักกันก่อน เออ เป็นหยัง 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 อันนี้มาพี่มา เออ เออ มาพี่ มาพี่
อะไรคะ
อะไรครับ
ต้องการอะไร
เออ
อยากได้อะไร
มันต้นคาเพิ่นปลูกมันนะพี่น้อง ต้นคาเพิ่น เบ้ยสะระแหน่เพิ่นไหม ตามซ้อนกับอันผักเสริมลาว ต้องเขียเรียน คุณตือหรือว่าอีตูก็โอ้โหสุดยอดมาก เลยพี่น้อง อากาศกับผักคะน้าเพิ่นก็แตกออกมาฮอดพี่ นี่ต้นมะกอกน้ำเพราะว่ามันยอดกระเดา ต้นกล้วยต้นนี้ก็สิมันรอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ รอด หลายเปอร์เซ็นต์เติบ อันนี้ก็ของบ่าวเพชรปลูกไป ก็ยังงามพี่น้องเลย อันนี้เพิ่นก็งามพี่น้อง มันต้นใหญ่ๆไหม แต่ว่ามันเป็นพันธุ์ต้นใหญ่นะพี่น้องเนาะ พันธุ์ต้นมันใหญ่ไหม พี่น้อยขึ้นมาเต็มนี่ก็คักกว่ายังเลยเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นเพิ่งหดน้ำไป แต่ต้นทางพุ่นยังอันใหญ่อยู่มันคือมันใหญ่ขอนทางปีก็บ่รู้กันนะก็ต้น คาที่เพิ่นเอามาแตะระยองมาปลูกพี่น้องเลย ต้นนี้ต้นใหญ่เติบ อันนี้ก็ทิมบ่ได้เด้อพี่น้องผักกระโดนพี่น้องเอ้ยนี่ผักกระโดนมันขึ้นเองตามธรรมชาติตั้งแต่เจ้าของเก่าเพิ่นพี่น้อง เอา กี่ภาพพี่น้องเบิ่งสวนผักอยู่สิเฮ็ดหยังอยู่บัดนี้
ดังไฟ
ดังไฟเฮ็ดหยังกินบอก
เตานี่กะกรุณาซื้อให้ใหม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวไปดูวันนี้เลยแล้วพ่อจะไปผ่อนให้
โอ้ภาษาเตาก็สิผ่อนสิโพดว่าบ่มีเงินเนาะเจ้านี่
เอาก็ช่วงนี้ข่อยกำลังเก็บเงินไว้ลูกข่อย
โพดโพหมูหมักแตง
ก็น้อยก็ว่าเข้าโรงเรียนเนาะจะได้หาซื้อชุดโรงเรียนให้ตัว
โรงเรียนในบ้านเฮาโรงเรียนวัดนี่แยะ เรียนรถตะกี้ข่อยยังเรียนนั่นพี่ภาษาข่อยเรียน
เรียนอยู่วัดแต่ว่าติ
เฮ้ยพี่ภาษาโรงเรียนข่อยใกล้พี่ภาษา
คนสมัยตะกี้ก็โรงเรียนเรียนอยู่วัดอะเนาะพี่น้องเนาะ
นิดหน่อยมันสิเก่งเรียนใส่ก็ได้
ควรนะพี่น้อง แต่เพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดแนวกินสู่พี่สู่น้องกินนะครับผมวันนี้
ดังไฟเฮ็ดไว้ขึ้นไปอาบน้ำก่อน
บ่าวเพชรก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งชีวิตประจำวัน
พักโคตรหยาบ
ช่องบ่าวเพชรสาวมนต์ในส่วนมากจะเน้นในทางแบบ บ่าวเพชรกินพี่บ้าพี่บ่อ แนวสาวมนต์กินน้ำบ่ได้แล้วก็ ชีวิตประจำวันของครอบครัวเฮานะแม่เนาะ อันนี้จะดังไฟเฮ็ดแนวกินเนี่ยบอกบ่ได้บอกอุบไว้ก่อน
โอ้ยบอกบ่ได้ดอกค่ะ
ให้พี่น้องไปรุ่นในช่องของสาวลาวบริษัท
บอกแล้วพี่น้องสิบ่เบิ่ง
<laughs> พี่น้องจะบ่ได้รุ่นเนาะ
แม่นค่ะ
พี่น้องสิฮู้จักก่อนน่ะนะ เอาโอเคพี่น้องบ่เนี่ย เอาก็จังว่าสิไปอาบน้ำ
เดี๋ยวครูตีจะข้ามก่อน
มันอันอ่อนไป
คือควายซะหึ
มันต้องตีริมใส่เดี๋ยวพอจะหาใหม่มาตีริมใส่มันริมมันหลุดบ่ ขนาดเจ้าเอาน้ำแช่ไว้สองมือสองคืนมันยังเขาได้เศร้าแก่นอยู่ติแม่
เข้าแก่นแล้ว แก่นอยู่ตรงกลางนี่นะ
นี่ขยายผักขึ้นมาใส่อีกพี่น้อง เพราะว่าผักคะน้าอันงัวกรอบเพิ่นน่ะ มันอยากหนา
ขยายจังซี่แหละ แล้วสิไปปลูกหว่านกินแบบนั้น
มันน่ะ พอมีกิจกรรมเฮ็ดในครัวเรือนพี่น้อง อันมาแล้วพี่น้อง บัดยังมาพี่น้อง
มาแต่ไส ทักทายไฮโลหน่อย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เฮ้ย คะแนนถ่ายกล้องนะ เพื่อน เพื่อนน่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน
เบิ่งคักแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย น้องมาหน้านี่ บ่เต็มปานใด
สร้างว่า เอาไปเล่นดินแม่ให้ยังบัดนี้ เอาเพิ่นมาล่าคลิปล่ากล้องลุงป้านำอันแม่เพิ่นซื้อดอกพี่น้อง เมื่อกี้เพิ่งไปอุ้มมา
มันขุดบ่ได้ มันหลุด
เอาโอเค เดี๋ยวบอยจัดให้ เอาสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องซะ ที่พากันไปอาบน้ำพี่น้องแม่กับลูก
ไปอาบน้ำกันเรา
เอาลาพี่น้องกัน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สนใจกล้องแน่เฮ้ย
สนใจนี่ เห็นว่าก็ได้มาด
บ่ได้สนเลยได้ดิมึงเนี่ย
<laughs> เอาเลียวว่าไง โอเคครับ